Kick.
Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการมือถือนะครับโดย EP นะผมจะมาพูดถึงข้อมูลอย่างเป็นทางการของมือถือจากค่าย Tecno นะฮะ นั่นก็คือ Tecno Spark 20 Pro นะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของมือถือรุ่นนี้นะฮะฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกันให้ผมด้วยนะฮะ โอเค ถ้าพร้อมลาไปดูข้อมูลกันเลยครับ ไป หลังจากที่ทาง Tecno นะฮะได้เปิดตัว Tecno Spark 20 ไปเมื่อต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ล่าสุดนะฮะทาง Tecno เองนะฮะก็ได้ประกาศเปิดตัว Tecno Spark 20 Pro นะฮะที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต gaming อย่าง MediaTek Helio G99 นะฮะและกล้องหลักนะครับความละเอียดจะอยู่ที่ 108 เมกะพิกเซลเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวมาดูกันที่ขนาดและก็น้ำหนักของตัวเครื่องก่อนนะฮะสำหรับความหนาของตัวเครื่องนะผมจะอยู่ที่ 8.4 มิลลิเมตรสำหรับน้ำหนักของตัวเครื่องนะผมในสเปคไม่ได้ระบุมานะฮะวัสดุของตัวเครื่องนะฮะด้านหน้าเป็นกระจกนะครับสำหรับขอบของตัวเครื่องนะผมจะเป็นพลาสติกนะฮะส่วนด้านหลังของตัวเครื่องนะครับผมมีให้เลือกทั้งเป็นกระจกพลาสติกแล้วก็เป็นหนังนะฮะนอกจากนี้นะผมตัวเครื่องนะครับยังรองรับมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นตามมาตรฐาน IP53 อีกด้วยนะฮะมาดูต่อที่หน้าจอนะฮะสำหรับหน้าจอของ Tecno Spark 20 Pro นะฮะจะเป็นหน้าจอแบบ Curve นะฮะซึ่งให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.78 นิ้ว เป็นหน้าจอ IPS LCD นะครับมาพร้อมกับอัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz ความละเอียดระดับ Full HD+ นอกจากนี้นะฮะตัวหน้าจอเองนะผมยังรองรับฟีเจอร์ Dynamic Port นะครับสำหรับแสดงสถานะข้อมูลระบบนะครับการแจ้งเตือนรอบๆช่องเจาะรูของกล้องบนหน้าจอนะฮะความหนาแน่นของพิกเซลนะผมจะอยู่ที่ 396 ppi นะฮะตัวเครื่องนะผมรันบนระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน13 นะฮะสำหรับชิปเซ็ตของ Tecno Spark 20 Pro นะฮะเลือกใช้ชิปเซ็ต Gaming Phone ของ MediaTek Helio G99 นะฮะบนกระบวนการผลิตระดับ 6 นาโนเมตร CPU Octa Core นะฮะ GPU จะเป็นของ Mali G57 MC2 นะฮะ ตัวเครื่องสามารถใส่ micro SD card เพิ่มได้นะครับสำหรับหน่วยความจำภายในของตัวเครื่องนะครับผมมีขนาดเดียวนะผมนั่นก็คือ RAM 8 ROM 256 นะฮะ นอกจากนี้นะผมตัวเครื่องยังสามารถเพิ่ม RAM ได้อีก8 GB รวมเป็น 16 GB นะฮะ มาดูต่อกันที่กล้องนะฮะสำหรับกล้องหลังของ Tecno Spark 20 Pro นะฮะ ให้กล้องหลังมา 2 ตัวแบบ Dual Camera นะฮะ โดยความละเอียดของเลนส์หลักนะผมจะอยู่ที่ 108 เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ 1.75 นะฮะ ส่วนเลนส์ที่ 2 นะครับผมความละเอียดจะอยู่ที่ QVGA นะครับ กล้องหลังนะผมสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ 2K 30 frame rate แล้วก็ 1080p 30 frame rate นะฮะ ส่วนกล้องหน้านะผมให้ความละเอียดมาสูงถึง 32 เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ 2.2 นะฮะ กล้องหน้านะผมสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ 1080p 30 frame rate นะฮะสำหรับลำโพงของตัวเครื่องนะผมเป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอนะฮะ จูนเสียงโดย DTS นะฮะ ความพิเศษของลำโพง Tecno Spark 20 Pro นะฮะ สามารถเพิ่มความดังของลำโพงได้ถึง 400%นะฮะ รองรับเสียง Hi-Res Audio นอกจากนี้นะครับตัวเครื่องยังมีช่องเสียบแจ็ค 3.5 มาให้ด้วยนะฮะสำหรับ Wi-Fi นะผมจะรองรับ Wi-Fi 2.4 แล้วก็ Wi-Fi 5 GHz Bluetooth จะเป็นเวอร์ชัน5.2 สำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อนะผมจะเป็น USB Type C เวอร์ชัน2.0 เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะผมจะอยู่ที่ด้านข้างของตัวเครื่อง แบตเตอรี่นะผมจะให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะฮะ รองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ 33 วัตต์นะครับสำหรับสีที่เปิดตัวนะครับผมมี4สีด้วยกันนะครับ ได้แก่ Moonlit Black Frosty Ivory นะฮะ Sunset Blush Magic Skin 2.0 Green นะฮะ โดยราคาที่เปิดตัวในประเทศฟิลิปปินส์นะครับจะอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับ โดยตอนนี้นะครับผมมีข้อมูลว่า Tecno Spark 20 Pro นะครับผมเตรียมที่จะเข้าไทยในช่วงเดือนมกราคมของปีหน้านี่เองนะครับสำหรับใครที่หามือถือคุ้มค่าราคาประหยัดของค่าย Tecno นะฮะก็เตรียมตัวได้เลยนะฮะสำหรับ EP นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย